ของแต่ง 500,000 กว่า วันนี้เราขายราคานี้ได้ยังไง BMW 320D แต่ง M ทั้งคันของแต่งเน้นอีกที 500,000 ไฟตัวใหม่ G20 นะครับ ตัวนี้สูงต่ำได้ LED รอบนะ ชุดหน้า M Sport สวย ๆ รับลมขนาดใหญ่ แก้ม M นะครับ ตัวนี้ ฝากระโปรงเจาะรูแต่งมา ล้อ BBS forged ขอบ 19 มากับเบรก Brembo หน้า 6 pot หลัง 4 pot ยางคู่หน้าใหม่เพิ่งเปลี่ยน เบรกเพิ่งเปลี่ยนมานะ ได้ประมาณ 2 เดือน ล้อหลัง 19 275 ล้อหลังใหญ่กว่าล้อหน้านะครับ ducktail Kevlar นะไฟท้ายแต่งแล้ว diffuser หลังนะครับ ยกชิ้นนะตัวนี้ Kevlar ทั้งอัน มากับท่อ Akrapovic พวงมาลัย M Sport ตัดขอบ Kevlar หัวเกียร์เซรามิก มีตัวบอกตำแหน่งข้างในด้วย จอ Android นะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยและเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้ Apple CarPlay ก็ระบบสัมผัสนะครับ ต่อ Wireless Charge Wireless CarPlay นะครับ ตัวนี้ทำได้หลายอย่างนะ USB โหมดนะครับ Eco Pro Comfort Sport Sport Plus เป็นเรือนไมล์มาจากนอกเลยนะครับ เป็นดิจิตอลเบาะไฟฟ้า Memory เดิมๆนะครับ 2 จุด ด้านหลังเดิมๆ 320D นั่งสบายครับ ไม่ต้องห่วง เครื่องตัวนี้นะ 320D ดีเซล จูน stage 2 มานะ 220 แรงม้า torque 500 มีออยเกียร์นะ มีอินเตอร์คูลเลอร์แยกใส่อินเตอร์ใหม่มา เลขไมล์160,000ไม่ได้ดูเยอะนะครับ รถ service ใหญ่มาแล้ว ทั้งคันมีบิลมีใบเสร็จ วันนี้เราขาย 758,000 ราคานี้อยู่แป๊บเดียวนะ รีบมา